ไม่รับไปแล้วมันเป็นไร
สวัสดีครับ พัดลม HATARI สิบแปดนิ้วครับ
นาเรียน
คือทำไมอะบ้า
รุ่นไม่รู้รุ่นอะไรเพราะมันลบไปหมดแล้วครับ
ทำไม
อ๋อกูกดเบอร์สาม กด
ไม่ได้ก่อนผมมาแล้ว
อ๋อโอ้โห
อาการก็คือเสียงตืด
จะล้างวะ
ไม่หมุน
หมุน อ๋อ
การก็คือเสียงตืดนะครับ ไม่หมุน ให้ปิดนะครับ เวลาซ่อมให้ปิดสวิตช์ด้วย ดึงปลั๊กออกปิดสวิตช์ด้วยครับ การปิดสวิตช์จะเป็นการตัดสายไฟออกเส้นหนึ่ง ซึ่งในกรณีที่เราลืมเปิด ลืมไปเสียบเข้าแล้วไปซ่อมก็จะช่วยลดอันตรายได้มากครับ
เดี๋ยวมาถอดสิครับ
ดังนั้นเวลาเราจะซ่อมให้ปิดสวิตช์ด้วย และที่สำคัญต้องดึงปลั๊กออก การซ่อมต้องใส่รองเท้านะครับ
ผมว่ายัง
และห้ามเปียกน้ำเพราะเป็นอันตรายอาจถึงชีวิตได้นะครับ มันมีอาการเสียงตืด พัดลมไม่หมุนนะครับ
ซื้อไก่มาให้มึงวุฒ
อันนี้ต้องหมุนตามเข็มนะครับ ถึงจะออกนะครับ ตัวล็อกใบพัดนะครับ
อยู่ยังไงเหรอจะได้ทำไมอ่ะ
อันนี้ตัวล็อกตะแกรงครับ เราก็จะต้องหมุนออกมาครับ
จะได้ทำไม พอบ้างอ่ะ
จากนั้นทำการถอดน็อตออกมาครับ จะมีทั้งหมดสี่ตัว อันนี้ก็เรียกว่ากระโหลกหน้าครับ
ทำไมก็ทำไมทำไมกลางวันไม่ทำไมกลางวันไม่พูดแม่
พูดเลย
หรือฝาครอบหน้ามอเตอร์นะครับ
อารมณ์ ทำไมทำไม
อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยไปนก
การเสียงตืดนะครับ จะไม่เกี่ยวกับ
ไม่เอาไม่ได้
ซีแห้งนะครับ ถ้าซีแห้งก็จะ
โอ้ยดี
ไม่หมุนครับ
แล้วแล้ว
และจะไม่มีเสียงใดๆเกิดขึ้นครับ
เมื่อจะมาเอา
แต่ถ้าหากว่า ซีค่ารถก็จะเกิดอาการหมุนเบาแต่อาการนี้คือเสียงตืด
แล้วแล้ว แล้ว
ถ้าเสียงตืดถ้าเสียงตืดเนี่ยก็แสดงว่า
มันไม่ให้ตีไม่ได้
ตัวนี้เขาเรียกกระโหลกหน้านะครับ แผ่นกระโหลกหน้า
วางข้างบนนะ
ลองหมุนดูฝืดครับ
แล้วนี่อย่าไปยกกูว่ามัน
มันฝืดครับ ไม่พิ้วนะครับ
เปิด
เข้าออกได้ประมาณหนึ่งเซนติเมตร การให้ตัว ใช้ได้ครับ ไม่ติดนะครับ คล่องดีครับการให้ตัว ประมาณหนึ่งเซนติเมตร อาการเสียงตืดจะไม่เกี่ยวกับ C กับ capacitor นะครับ C หรือ
เส้น
capacitor จะไม่เกี่ยวกับเรื่องอาการเสียงตืดนะครับ ถ้าเสียงตืดเนี่ย ในกรณีถ้า C แห้งหรือ ในเครื่องซักผ้านะครับ ก็จะเกิดอาการเสียงตืดนะครับ ถ้า C ค่ารถก็จะเกิดอาการหมุนรอบไม่ได้นะครับ ทำให้ปั่นไม่แห้งหรือเกิดฟ้อง error นะครับ ในบางยี่ห้อ
ดีด้วย
อันนี้สายรัดนะครับ สังเกตว่ามันสายรัดมันจะขาดออกไปแล้วครับ สังเกตตรงสี่เหลี่ยมตรงนั้นเนี่ย สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมขาวๆน่ะจะเป็น thermofuse ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ขั้วขั้วสายของมันครับ ขั้วสายมอเตอร์แต่ขั้วสายขดลวดของแต่ละขดครับ ในกรณีที่สายรัดขาด มันจะทำให้มันห้อยลงไปนะครับทำให้ โรเตอร์นะครับอาจจะปั่นโดนนะครับทำให้ ขั้วสายขาดขั้วสายของขดลวดขาดนะครับ เราก็เพียงแต่ต่อเข้าไปต่อขดลวดเข้าไปก็จะใช้ได้นะครับ เสียงตืดนะครับ ในกรณีพัดลม จะไม่เกี่ยวกับ C หรือ capacitor ครับ ถ้า C ค่าแห้งก็จะไม่หมุน ถ้า C ค่าลด ก็จะทำให้มันหมุนช้าก็แค่นั้นเองครับ แต่จะไม่เกิดเสียงตืดนะครับ ผิดกับเครื่องซักผ้านะครับ ถ้าเครื่องซักผ้า C แห้งจะเกิดเสียงตืด แต่ถ้า C ค่าลดก็จะเกิดหมุนรอบช้า หรือรอบไม่ได้ครับทำให้เกิดอาการปั่นไม่แห้ง
ไม่ได้
หรือ หมุนรอบไม่ได้ ทำให้เกิดฟ้อง error ในบางยี่ห้อครับ ที่บางยี่ห้อที่มีการจับ revolution จับวงโคจรของการหมุน เมื่อรอบหมุนไม่ได้เขาก็จะฟ้อง error ครับ แต่บางยี่ห้อเขาก็จะไม่มีการจับการหมุน ไม่มี revolution ถ้าไม่มี revolution ก็จะเกิดอาการปั่นไม่แห้งนั่นเองครับ จะทำการใส่สายรัดเข้าไปครับ สายรัดนี้ก็เป็นขนาด
หมดเวลา
สี่ นิ้ว หรือ สิบ
อันตราย
สิบ เซนนะครับ เป็นสายรัดที่สั้นที่สุดนะครับ เหมาะที่จะมาใช้พันมัดมัดกับตรงนี้นะครับ เราจะต้องพับให้มันงอๆก่อน นะครับ ไม่งั้นจะแหย่เข้าไปไม่ได้ บางครั้งอาจต้องหมุนโรเตอร์ช่วยด้วยนะครับ การที่สายรัดขาดนะครับ จะทำให้ ขั้วของขดลวดแต่ละขดนะครับ ห้อยลงไปนะครับ ทำให้มีสิทธิ์ที่โรเตอร์ โรเตอร์อาจจะปั่น จนสายจนขั้วสายขาด เมื่อปั่นขั้วสายขาดเราก็เพียงต่อขั้วสายเข้าไปก็จะสามารถใช้งานได้อย่างอย่างเดิมนะครับ อันนี้ก็ทำการรัดเข้าไปนะครับ ให้แน่น เราจะต้องรัดอย่างน้อยๆสองอันนะครับ
อ่ะวุฒิอยู่ไหม
สายรัดนี้ต้องต้องรัดอย่างน้อยสองอัน
มันลองดูครั้งก็ได้นะไป
อันนี้ก็เป็นแบรนด์ X Cable Type แปลตรงๆว่าสายรัด
ร้อยมิลลิเมตรคูณสองจุดห้ามิลลิเมตร
ขนาด หนึ่งร้อยมิลก็คือสิบเซนติเมตร ร้อย มิลคูณ สองจุดห้ามิล
ร้อยมิลคูณ
มี หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า บาท สังเกตตรงนี้นะครับ ขดลวด เป็นขดลวดขั้วสายนะครับ เนี่ยคือขั้วสายแต่ละขดนะครับ
COMPUTER นะ
มันห้อยนะครับ เมื่อขณะที่สายรัดขาด มันจะห้อยลงไป ตรงนี้ก็คือโรเตอร์ ไอ้นี่คีบโรเตอร์ คีบโรเตอร์จะมีมีไว้เพื่อ ทำให้เกิดลมนะครับ เพื่อระบายความร้อนเวลาโรเตอร์หมุน
ตีกับโรเตอร์แล้วนะ
โรเตอร์ตรงเนี้ย มันมีสิทธิ์ปั่นโดน ไอ้ขั้วสายที่ห้อยๆนะครับ
ต้องรัดสายลงไปนะ
มันห้อย เนื่องจากสายรัดมันขาด ดังนั้นอาจจะทำให้มันขาด ทำให้มอเตอร์ขาดนั่นเอง
ไป
ขดลวดมอเตอร์ขาดแล้วก็เพียงแต่ต่อสายกลับเข้าไปก็จะสามารถใช้งานได้ดังเดิมครับ อันนี้ผมก็จะต่อเข้าไปอีกหนึ่งเส้นสายรัดนะครับ เช่นเดิมครับต้องทำสายรัดให้งอก่อนนะครับจากนั้นอันนี้แน่นมากครับต้องใช้คีมช่วยดึง คีมแปลบแหลมนะครับช่วยดึงขึ้นมา
โอ้โห ตึงเป็นบ้าเลย
และในกรณีที่ขดลวดมันห้อยลงไปแล้วนะครับก็พยายามเอาให้ใช้ สกุไลเนี่ยเคลียร์ แล้วก็เอาสายรัดเนี่ยพัน พันตรงขั้วสายนะครับเพื่อไม่ให้มัน ห้อยลงไปใกล้โรเตอร์มากนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโรเตอร์ปั่นโดนก็จะขาด ทำให้เราต้องมาเสียเวลาต่อขดลวดนะครับ พัดลมตัวนี้ อาการเสีย ก็หนักครับ เดี๋ยวต้องติดตามในตอนต่อไปครับ อาการมันหนักมากนะครับตัวนี้ต้องทำหลายจุด ก็รัดให้แน่นนะครับแล้วจากนั้นก็หมุนโรเตอร์ดูครับโรเตอร์เนี่ยฝืดครับหมุนโรเตอร์ดูว่ามันไป ชนไหมครับกับ ขั้วสายนะครับ กับสาย ขดขดลวดนะครับให้ดูว่าขดลวดอ่ะ ไปชนใกล้หรือใกล้โรเตอร์หรือเปล่านะครับใช่ครับถ้าใกล้โรเตอร์เราต้องจัดใหม่นะครับจัดอย่าให้มันใกล้มาก เพราะอาจจะปั่นโรเตอร์อาจจะปั่นขดลวดขาดครับ เอ่อสังเกตว่ามันจะฝืดนะครับ หมุนแกนโรเตอร์ดูแล้วปรากฏว่าไม่พลิ้ว สงสัยว่า มันจะฝืดเดี๋ยวผมจะทำการฉีดน้ำมันจักร
นี่ก็
แบบชุ่มฉ่ำครับการฉีดน้ำมันจักรแบบชุ่มฉ่ำก็สามารถเข้าไปที่ ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไป ได้เลยครับ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วก็คลิกแท็บตรงนี้นะครับแล้วลากลงมาที่หมวดพัดลมครับ ก็จะมีการฉีดน้ำมันจักรตอนที่หนึ่งนะครับกับฉีดน้ำมันจักรตอนที่สองแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับ เราก็เลือกเอานะครับว่าจะฉีดแบบไหนนะครับ ถ้าจะอย่างชุ่มฉ่ำเลยก็แบบสองเลยครับ ถ้าแบบง่ายก็เอาแบบตอนหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้วก็ทำการคลิกวิดีโอนี้เข้าไปชมได้เลยครับ ฉีดน้ำมันจักรนะครับตอนสองนะครับแบบชุ่มฉ่ำนะครับคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็จะมีวิดีโอให้ชม หลังจากผมจากที่ผมทำตามวิดีโอในชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรากฏว่า ลองเปิดดูปรากฏว่าพัดลมก็ยังไม่หมุนเหมือนเดิมนะครับ อาการเครื่องนี้สาหัสครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ